แป้งปานใดว่าเศร้าแล้วบ่ว่าเป็นไข้เป็นหนาว
บอกเพิ่นแหน่ว่าจะมาหยังอันนี้มาเบิ่งอ้าย
มาเบิ่ง
อ้าย
อ้ายอ้ายบ่สบาย
อ้ายบ่สบาย
เออ
มาเผาเราก็จะเผาท้องถิ่นแล้วไปห้องหมอ
อันนี้สินแม่ตัดแล้วแม่ก็บ่ได้นุ่งนะเอามาให้เจ้า
อืม
เออ บ่ได้ใส่ได้เปลี่ยนเนาะ
เออ มีเสือแน่มีสิน
เลย
อ่า
แน่
นางข่อยอันนั้นได้แต่ใส่
เด้
อันนี้
อันนี้ว่าเอาให้อ้ายพาเอื้อยก็มามา
เออ
เออ
เล
ก็อยากหยังก็ซื้อกิน
ย <laughs>
บ่ได้ซื้อฮอดไข่ซ้ำมันมีแต่ซื้อแต่หมี่
เออ
ฟ้าวบ่
มา
เออ
โดย
ของก็ไปเผามาเผาได้ซะ
เอาเงินเอื้อยเอาเงินให้กับเขาวเด้อ
โอ้โดย
สิบโล
เลย
ของแม่เพิ่นมีข้าวของน้องมีหลายคื
<laughs> อ
อัน
ม
น
นี้ของน้องชายกับน้องสาว
อ่า
อ้าวขอเอาให้
ฝากมาให้
โดย
แม่
ของเฮาไม่มีกับเขาวเอาให้
เอานางสิเมือง
ใส่น้อง
บ่แล้วบัดนี้
เฮือนบ่
ว่ารถเก่งหน่อยเท่านี้ครับบ้าน
อัน เข้าได้เลยเข้าได้
เออ
เออ
บ่ถ่ายรูปนาง
สิได้อันกล้องเจ้าได้จังเลย
ใช่
ตอนตอนเช้า
น้องช่วยสนับสนุนอยู่
สมุสำนวนเขาดีๆตอนนั่งตัวนี่ขายลูกสาวเลยเฮาก็เบิ่งอยู่ว่าลูกสาวจะเกิดอยู่พุ่นบ่
อ้าว
เพราะเฮาก็มีลูกอยู่คนหนึง
เอา
โอ้
ยังเรียนอยู่เรียนมหาลัยอยู่
โอ้โดย
อา
อ่าจังซั่น
โดย
คอมเมนต์
แหละเด้อเขาเว้าซะน้องใบเตยว่าให้ไปขายโตให้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังซุเจ้าก็คิดได้เนาะเอาส่วนใดสิคิดแล้วว่า
อ๋อ
โอ
เอาสมอ้งคิดอยู่บ่ล่ะ
เออ <laughs>
โอ้สงสัยเพิ่นตอบคอมเมนต์ตอบไปตอบมาอยู่หั้นแม่นบ่
คัน เออเพิ่นว่าข้อย้ละว่าจะไปผิดกับเขาเด้อเฮ้ยอ่าคนเฮาน่ะความคิดมันบ่คือกันผู้หนึ่งคิดบวกผู้หนึ่งคิดลบ
โอ
เออแม่นแหละ
แม่น
เพราะฉะนั้นคนคิดลบเราบ่ต้องไปใกล้คือเรารู้ว่าเขาบ่ดีนี่เราบ่ต้องไปตอแยก็เลยบอกเพิ่นว่า
อืม แม่นแม่น
เออมันก็หลายคนหลายความ
จั่งซี้
แม่นแม่น
คิดมันห้ามความคิดเขา
โดยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะป้าลุงกันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอามื้อนี้เปิดภาพขึ้นมาพบเจอกับสาวมุกดาพี่เด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะอ่ามาสวนน้ำสุรินทร์สุขพี่น้องเอ้ยกะมื้อนี้มาหาทางน้องใบเตยเพิ่นเนาะมีทาง เอฟ ซี เพิ่นโทรมาหาทางสาวนวลว่าซั่นอ่าอยากมาเยี่ยมมาหาทางน้องใบเตยพี่น้องเนาะเพิ่นก็เห็นในคลิปหั้นแหละบัดนี้แหละทางน้องใบเตยนี่คือปัจจุบันล่าสุดตอนนี้ก็คือทางน้องเพิ่นได้ออกจากเวียกจากงานก็เข้ามาอ่าเยี่ยมอาการอ้ายพี่น้องเนาะอยู่พี่แหละอ่าสวนน้ำก็มาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้วว่าอาการอ้ายเลาก็หนักหนักหลายเติบหั้นนะพี่น้องเนาะเราก็ยังบ่ทันได้กลับบัดนี้หาจักสิได้อยู่พี่หรือว่ายังสิได้กลับเมืองหรือบ่ก็ยังบ่ฮู้เนาะอ่ะอ่ามื้อนี้ก็เดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิพาไปหาทางน้องใบเตยเนาะผู้ทางอันอ้ายเพิ่นก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะก็มีแต่ว่าพาน้องเพิ่นออกไปลัดทางอ้ายเพิ่นอยู่อันหน้าทางก่อนพี่น้องเอ้ยโอเคปะเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ อ่ะเปิดภาพมาหาทางน้องใบเตยเนาะพี่น้องเนาะพี่แหละอยู่สวนน้ำมาเยี่ยมมาหาทางอ้ายเพิ่นและพอดีมีทาง เอฟ ซี หรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ
จักเพิ่นมาแต่ไสเนาะเดี๋ยวสิถามเพิ่น
อ่าเข้า มาเยี่ยมมาหา
เออสบายดีสบายดี
โด บ่เข้ากล้อง <laughs> หนาว
เพิ่นน่ะจะคนหั้นนะโดยสบายดีเด้อ
โดยสบายดีเด้อโดย
มาเฮ็ดงานอยู่พี่บ่
โดยสบาย
โดยสวัสดี
โดย
มอพอ
สนวนสาวไล่
โด
โดย
บ่แม่น
สาว
สามมุกสามมุก
มุกมุกสมุก
สามมุกละวัน
เลยสาวลายยังบ่ทันมา
โอ้เพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่พี่แล้วบัดนี้เนาะ
ไปหาบ่อนนั่นนั่นบ่คุยกันบ่
อัน
นั่นเด้
ยังอยู่เอ้ย
ไปไปล่ะ
เดี๋ยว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 
เข้าในเพิ่นบ่หรือนั่งแล้วไปนั่งต่างนะหันเป็นหยัง
เตย
เฮ็ดงานอยู่บ้านหาเหรอ
มาว่าว่า
ไปนั่งนะหันเป็นหยังสาวนวลเด้อหน้าน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ
มาไวดีดอเนาะเขามันแข่งพ้นมาเลย
ื ม
บ่ครับบนตัวบ่
ฝนตกอยู่เซโน <laughs> โดย
แม่นฝนตก แถวชิโน่เนี่ยไปบ้านเรา เปียกจ้อย
อาตะ
ถามเพิ่นน่ะแม่ล่ะว่าเพิ่นมาแต่ไส
เดี๋ยวยังมีอันนั้นอยู่
มาแต่ไสมาแต่
บ่
ยังมี
สวรรค์
เออ
อันนี้มาแต่เมืองมุกดาหา
โอ
อ๋
้
ร
ยเนาะ
อเมืองมุกดาหาร
นั่นเขาก็อันนี้นั่นเอาไว้นี่เลยแม่เนาะบัดเพิ่นเมื่อก็จะเอาเมื่อเนาะ
โดย
โอ้โดย
เบิ่ง
มันหลายบ่เอ่ย
เอ้ย
ขอไทยนี่ก่อนกูสิมีอันนั้นอยู่
บ่อัน อันนี้ของน้อง
คนบอก
อืม
สาวของน้องชาย
คอนเสิร์ตบ่แล้วยังไทยเนาะ
โอ
แล้วก็ของพ่อชิ้นหัน
้
โอ้
ติดตามสนวนตั้งแต่เขาไปที่แรก
แล้วก็น้อง ชายเออ
เห็นอยู่บ่
เห็นตลอดผมเบิ่งตลอด
เฮาอะสิมื้อเอา
เออ
ขอบใจ
ส่งกับ
จม
ละลาย
เสื้อพ่อเพิ่นบอก
อยากมาขอยละเออสิพาไปดอกตัว
ว่า เออ <laughs>
เมื่อสมงที่ตามตลอดเลย
โอ้แม่นบ่โดยอ้ายขอบใจหลาย
น้องมาน้องตั้งแต่แรกๆเลยตั้งแต่มอลลี่เข้าไปื
ๆอ ม
นี่ง่ายๆดอกลูก
แรกๆ
โดย
เลย
เออแป้งปานใด
เพิ่นยังเข้าให้เนาะ
ว่าเศร้าแล้วบ่ว่าเป็นไข้เป็นหนาว
บอกเพิ่นน่ะแน่ว่าจะมาหยังอันนี้มาเบิ่งอ้าย
มาเบิ่งอ้าย
มาเบิ่งอ้าย
อ้ายบ่สบายเออนี่ดิ
อ้ายบ่สบาย
มาเผาเราก็จะเผาท้องถิ่นแล้วไปโรงหมอ
อันนี้สินแม่ตัดแล้วแม่ก็บ่ได้นุ่งนะเอามาให้เจ้า
อ
เออื
ม
บ่ได้ใส่ได้เปลี่ยนเนาะ
เออมีเสือแน่มีสิน
เลย
อ่า
แน่
ย่างไปอันนั้นได้ไปอยู่ไป
เอาเงินให้อ้ายเอาให้
อยู่ร้าน
นั่นเด้
อันนี้
อันนี้ว่าอ้ายเอาให้อ้ายพาเอื้อยกับอ้ายมา
เออ
เออ
เล
จะอยากหยังก็ซื้อกิน
ย <laughs>
บ่ได้ซื้อฮอดไข่ซ้ำมันนี่แหละซื้อแต่มี
เออ
ฟ้าวบ่
มา
เออของ
โดย
อ้ายเอาเงินเอื้อยเอาเงินให้กับข้าวเด้อ
เพิ่นไปเผามาเผาได้ซะ
โอ
เ
สิบโล
้โดย
ลย
ของแม่เพิ่นมีข้าวของน้องมีหลายคื
<laughs> อ
อัน
ม
น
นี้ของน้องชายกับน้องสาว
อ่า
อ้าวขอขอให้
ฝากมาให้
โดย
นะแม่
ของเฮามีมีกับข้าวเอาให้
เอ้านางจะเมือง
ให้น้อง
บ่แล้วบัดนี้อั่นมาหาน้องใบ
เฮือนบ่
เฮาอะสิเมื่อเบิ่งเรือนซะ
เตยแล้วสิกลับแม่นบ่
แม่น
ก่อน
โอ้
เมื่อ
โอ้
รถรถเฮาเมื่อได้บ่รถจะนวลเมื่อได้อยู่บ่รถเก๋งเขาเฮือนใบเตยเพิ่นอยากเมื่อเฮือนเมื่อหยังนะ
ไปได้ ไปได้
เมื่อเอาผ้าบ่
เมื่อเอาเสื้อผ้าแล้วก็เอาเครื่องมีเครื่องจำเป็นให้มามาฝากเรือนหมู่ อย่ามาสู่
เอ่อเจ้าสิมาอยู่พี่บ่อีหล่ะหรือแบบใด
มามาเผาอ้ายพังเบิ่งอาการเลาคันอาการเลาไคแหน่ก็สิเมือ
จะสิ อ่ะบ่เจ้าบ่ได้ถามเขาบ่ว่าเพิ่นบ่ได้รับคนบ่คันเพิ่นรับคนเจ้าก็เฮ็ดนำเพิ่นเลยบ่
ในใจก็เพิ่นอยากให้อยู่พี้แหละ
แน่อยู่ก็อยู่แหละ
โอ
ก็อยู่
้
ลูกอยู่
เด้ลูกเอ้ยอยู่
ก็อยู่พี่นั่นล่ะ
ใกล้อ้ายนี่เนาะก็ดีกว่า
แต่
อืม
เนาะ
แต่ว่ามีอันหนึ่งอยู่เจ้าบ่อยู่นี่ก็มีอยู่หม้องให้ให้อยู่อยู่อ้ายเพิ่นจะให้ไปอยู่นำแม่
โอ
แม่เพิ่
โ
้
นอยู่ผู้เดียว
อ้
แม่อยู่ผู้เดียว
อยู่ไสเดะ
บ่
อยู่สวรรค์เฮานี่แหละ
สวัสดีเฮานี่แหละ
อื
เออเออ
ม
จักถามน้องเพิ่นเองอันนี้ <chuckles>
เออก็ให้แอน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 แอ
ก็เพิ่นสิ
<laughs>
นไว้
แอนไว้ซื่อๆ
ไปได้บ่แนวใด
แล้วแต่น้องแล้วแต่น้องเพิ่น
เข้าไหมเข้ากล่อง
บ่
<laughs> เข้าแล้วคนงามเนาะ
อ๋อทางเอื้อยนี่อยู่อยู่สวรรค์เบิดเลยแม่นบ่
ลิ้น
น้องก็มาเผาอ้าย
บ่ จะได้ผู้สาวแล้วสิเห็น
<laughs>
อ้าว คือว่าซั้นวะ <chuckles>
เอ้ ยเนาะ
อา
อันนี้เอื้อยลาว
ได้ว่ารถเก๋งหน่อยเท่านี้ครับบ้าน
เข้าได้เอื้อยเข้าได้
เออ
บ่ถ่ายรูปงาน
เออ
สิได้อันกล้องเจ้าได้เฉย
เด้อ
ได้ไหมแหละ
นะ
ได้
เออ
มัน
โทรศัพท์
แตกแน่
โอ้เสียงก็อยากอันนี้
ถ่ายบ่
แล้วจะว่าจะถ่ายรูปกับสาวนวลกับสาวใบเตยน่ะเข้าไป
แหน่เด้อพี่น้องเด้อเพอไกลทาง
เออ
แล้ว
<laughs>
แล้ว
ถ่ายให้
อันที่ที่พุ่นถ่ายอยู่ตัวสิแน่ปานใดว่าซั่นเดี๋ยวมาสิ
เอามา
เด้อ
ถ่ายให้ให้เบิ่ง
ไปยืนพุ่นลูกไปยืนเฮียงอันสาวนวลไปยืนเฮียง
มันมัน
อะ
พอชินตัวผู้มาแม่สิถ่ายรูปให้
ได้บ่กล้องมันนี่
คือไปถ่ายได้ก็ได้เพราะว่ามัน
มันมันมันยังอันนั้น
แจ้งเด้
โอ้เป็นหยัง
นะ
แจ้ง
โอ้อะถ่ายในหิมทาง <laughs> ได้ผู้ถ่ายวิวไปทางนั้น
มันได้ เออถ่าย
บ่ถ่ายนี่ก็ได้เพิ่นบ่ได้ให้
มันจะงาม
เออได้เลย
เออ อาๆๆ
ถ่ายแล้วแม่
อา
เอ้ายืนนะแม่
อันสนวนอันขอ
ทางไผทางใด
เอาเอาทางนี้แน่เอาทางนี้แน่
อนุญาต
เออ
ทางนี้แน่บ่เข้าบ่
อ้าว
นี่บ่
อ้าวเป็นจั่งใดล่ะความรู้สึกนี่มาพบพ้ออ้ายเพิ่น
ใจบ่
ก็ดีใจหลาย
พอชิน
อ
ใจ
เลยอันนั้นดิ
ื ม
<chuckles>
โดยแต่ว่าทางอ้ายนี่อยู่อยู่เป็นคนไทยแม่นบ่
เสียงรบกวนแหน่เนาะ อยู่ทาง ทาง
ถามว่าคนไทยบ่แต่ว่าตาเราน่ะอยู่เมืองพะลาน
โอ
เพิ่นไปสมัยตะกี้ผู้เพิ่น
เพิ่นไป้ได้เมียอยู่ไทย
โอ
จะไป
เอฟซีตา
้
อืม
ติดตามเจ้าเพิ่นจะมาเพิ่นได้พามา
โอ้ <laughs> โดยๆอ้ายโอ้ขอบอกขอบใจหลายๆ
อา
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะทางอ้ายเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจเนาะ
อันญาติเวลาน้องเจ้าบ่ได้ไปการ
<laughs>
บ่ได้ไปเวียกไปการบ่
อันนี้พากันถือข่าวเด้อเอาขอบคุณขอบใจหลายๆผู้มากอะขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
มาแล้วบ่บัดนี้
โดยเอื้อยคือกันเด้อ
อ่า สุขภาพแข็งแรงมีสติปัญญาซอยผู้ซอยคนกับซุมเจ้าก็ขอให้รุ่งเรืองเรืองเหลืองเช่นเดียวกันเด้อ
โด
ขอให้มีความสุขทั้งกายแล้วก็ทั้งใจพร้อม
ย โดยเอื้อยขอบใจหลายๆพรใดประเสริฐก็ขอให้เกิดแก่ครอบครัวเอื้อยคือกันเด้อ
ใจละลาย
เออเช่นเดียวกัน
<chuckles> โดยโดยเอื้อย
ได้บ่ใบเตยได้สะอวยพรอวยชัยให้ทางแม่แห
อ้
อ่า
น่
าว
ขอบมุกขอบใจเพิ่นนะ
บ่
น้องใบเตย
แม่ลูกหล่ะ
พอจริงหนึ่ง
ก็สิขออวยพรให้
เออ
เบิดซุผู้ซุคนนั่นแหละแม่
เออ
ที่ได้ช่วยเหลือน้องใบเตยอีกครั้งก็น้องก็บ่มีหยังดอกสิอวยพรให้อยู่ดีมีแรงคิดหยังก็ให้ได้อันนั้น
อืม อืม
คิดเงินให้ได้เงิน
อืม
คิดคำให้ได้คำเด้อ หลั่งไหลมาเด้อสา
ส
อืมอ้าว
ธุ
าธุ
เจ้าขอให้สุขภาพแข็งแรง
ทางเอื้อยนวลกับเอื้อยมุกก็ให้สุขภาพเข้มแข็ง คิดเงินก็ได้เงิน คิดคำก็ได้คำเด้
เออ
อสา
สา
สุขกายสุขใจ
สาธุ
ธุขอบ
สุขภาพแข็งแรงลูก
คือกันหั้นแหละล่ะเอ้ยเนาะ
อันเงิน
มันมันคือเฮาสนวน
เออ คือ <chuckles>
มัน <laughs>
คือหยังคือลูกสาวเฮา
คือชีวิตบ่
คือ
โอ
แล้วก็คือลูกสาวแล้วก็
ลูกสาว
้
สาว
อ้อ
แล้วก็คือชีวิตเฮา
สาว
อืม
มัน
นั่นนี่แหละ
น้อยๆนะมันสิใหญ่
เห็นในเห็นในกล้องไหมจ๊ะ
สิบสามปีบ่
ก็น้อยข้อยก็ว่าน้อยแต่เขาว่าเราใหญ่ข้อยว่าบ่นะเราบ่ใหญ่
อ่า
เพิ่นจักปี
นะแต่ว่า
สิบสี่สิบห้าได้บ่ล่ะ
สิบสี่เนาะนี่เนาะ
สิบสี่
อ่าสิบ
หาก็
เดือน
สี่
สิบสี่
หนึ่งยังข่าว
อืม
นี่เด้อค่ะเออทำกัน
เอาส่ำกันโอ
โอ้้
เอ
นี่คือ
เจ็ด
อ
แม่
สิบแปด
อาๆ
นั่นยังขาดหายงานขายขายพออยู่มุกดาหารนี่
อืม
แต่พอสำเร็จหน้าที่การงานพ่อยังอยากไปอยู่นำ
นี่ <laughs> เด้อ
อันนี้ยังอันนั้นอยู่
อ้าวอันนี้ก็ไว้
โอ
ตั้งใจเฮ็ด้เวียกเด้อลูกเด้
กิน เออ ตั้งใจเฮ็ดเวียกหั้นนะเพิ่นเอาก็อยู่นำเพิ่นนั่นแหละลูกเอ้ย
อ
แม่นล่ะ
ส่ำเราใหญ่แล้วมีสติปัญญาเลี้ยงตัวเองได้
มันคล้ายๆลูกสาวเรา
แม่น
เนาะ
อืม
ตอนนี้เราบ่ทันได้ได้เราก็
แม่นๆ
เป๊ะเลย
ไปก่อนหั้นเด้
อืม
ตอนตอนนี้นาง
ไปบุญเจ้าทั้งสองคน
ตอนตอนสาว
เนาะช่วยสนับสนุนอยู่
สาวมุกสาวนวดเข่าดีๆตอนนางตัวเด็กคล้ายลูกสาวเลยเฮาก็เบิ่งอยู่นะลูกสาวไปเกิดอยู่พุ่นบ่
เออ อ้าว
เพราะเฮาก็มีลูกอยู่คนหนึ่ง
เอา
โอ้
ยังเรียนอยู่เรียนมหาลัยอยู่
โอ
อ่า
้
อ่าจั่งซั้นแหละเด้อสิได้เมือบัดนี้เพราะว่าน้องเพิ่นก็สิ
โดยๆ
โอ
ไปการไปงาน
้
อืม
โดย
ใบเตยว่าอยากให้ป้าไปเอาเครื่อง
แปลเครื่องบ่ลูกไปอยู่บ่
ก็พาเพิ่นไปถ้าว่าเพิ่นสิพาไป
ไปอยู่แต่หักย้านหัวหน้าเพิ่นนั่นแหละย้านว่าย้านหัวหน้าเพิ่นเว้าต้องไป
นั่นแหละบ่แขก
มื้อถามถามดู
บอกหัวหน้าเพิ่นก่อน
หรือว่าเอาเครื่องนี้เมื่อได้บ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นว่างอยู่บ่เพราะว่าเพิ่นว่างตั้งแต่ตอนเช้าว่างอยู่
เอาเมือก็ย้านเขาเอาเมือปะอยู่
มีแต่ป้าไว้พี่แล้วเจ้าสิมาอยู่พี่แล้วเจ้าอยู่พี่หลาย
โอ้เฮือนเราบ่ดี เฮือนเราบ่ดี
เออ
แม่น
นี่
สบายดี
อ่ะสมมุติว่าเจ้าอัน
นี่สาวลายสาวลาย
สาวไลโดยโดยโดยสบายดี
สาวใดตัวนี้เด้อสาวใด
โดยสบายดีเด้อ
ไปนำกันสามสาวเด้
เด้อเด้อ
โดยสบายดีเนาะ
อ
เอามา
เออ
มาหลังหมู่
โทรศัพท์ไปไปถ่ายรูปไป
เอ้า
ไปบ่
ไกลบ่จักหลัก
ก็บ่ไกลปานใดมีแต่ไปฮอดท่าตลาดแล้วก็มันมีอันว่าอิหยังก็
เจ้าไล่เว้าพาเนาะเฮาติดตามตลอด
น้องอ้ายไปยืนทาง
บ่อนผีไปซ่า
นะทุก
พุ่นอ้าย
เด้
คน
ไปยืนทาง
เลย
ไปถ่ายรูป
ผีไปซ่าน่ะตลาดแดงหั้น
อ่าไปเลย
โอ้เพิ่นสิเอารูปบ่
เด้เอื้อย
เดี๋ยวถ่ายบ่
เอื้อยไปทาง
เออยังบ่ทันนั่นทั้งอ้ายทั้งเอื้อยเพิ่นเด้เพิ่นว่าเพิ่น
อ๋อ
แม่เกือบบ่ทันทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่น
มาฮอดแล้วว่าใจร้อนข้อยก็ได้
อ
เพราะว่าคนืมา
ม
มาไผเพิ่นเพิ่นอยู่ได้เพิ่นได้สองคืนสามมื้อเด้มาแล้วก็ฟ้าว
ท่าแล้วมันใจร้อนเด้ โอ้เออๆๆเออ
เมือ
มามาแต่เมื่อวานนี่บ่แล้ว
เขานี่ได้เพิ่นสิเอาเมื่อไว้พุ่นบ่
ก็พี่
เขาก็สิเอาเมือพุ่นเลยบ่ลูก
บ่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 เพิ่นสิฝากไว้นี่
ก็มาถ่า
ป้าไว้นี้เราอะล่ะ
อย่ามัน
ถ่าอยู่
เพราะ
เสีย
สวรรค์
ว่าเราอยู่นี่กับป้าไว้นี่แหล้วเนาะ
ก็แชตมาแชตหาอ้ายเจ้าออกมาเอาได้บ่ล่ะ
อ้ายเราไปเวียก
โอ้ไปเวียกแล้วเฮ็ดแนวใดซะบัดนี้
พอหิ้วเข้าไปบ่ได้บ่
สิเอาเมือบ่อันนี้บ่สิเอา
หิ้วข้าวไว้บ่
บ่
มา
สิปะไว้นี่ข้อยปะอยู่เรือนย้านเขาเอา
เอาล่ะ
อืม
เออป้า
อีนางยันยันเขาเอา
ป้าไว้พี่แล้วเราอยู่พี่เนาะ
ไปซะหิ้วข้าวไว้ไป
เอาไว้ลูกเอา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 มีนะลูก
อืม
ไปหิ้วข้าวละ
เพิ่นมามาแต่
อืม
ไป
ไสมาแต่ไทยบ่มาแต่ไส
อันนี้เพิ่นมาแต่มุกนี่อยู่สวรรค์นี่แหละ
มาแต่หมก
โอ
เอาอีนางอัน้นั้นลูกเอาเอาเขา
อ๋อเอื้อยเอื้อยก็อยู่สวรรค์
ให้พ่อซิงหิวให้เด้อล่ะ
ให้พ่อชินหิวให้
เลย
ไปทำงานโลดน้องอ้ายยังแข็งแรงอยู่น่ะ
<laughs>
อ้ายนี่แหละอยากมา
โอ
อยาก้มาแต่หลายเดือนแหละ
อ่าเข้าไปเลยเข้าไป
เลย
เออข้อยอยากไปข้อยอยากไปเออสิพาไป
เลย
อ
เพิ่นืเพิ่นให้เข้าอยู่
ม
เออเราอยากมาเบิ่งเนาะ
ในบ่
เออ
เอฟ ซีเราอยากมาเบิ่งตัวจริงน้องใบเตย
เขามาเบิ่งบ่อนการเฮ็ดงานน้องใบเตยเพิ่น
ก็คือเราเว้านั่นเนาะ
ไอ้เพิ่นจนผิดกับเขาอันในคอมเมนต์น่ะเขาเว้าซะน้องใบเตยว่าให้ไปขายโตให้เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังซุเจ้าก็คิดได้เนาะเอาส่วนใดสิคิดแล้วว่า
อ๋อ
โอ
เอาสมอ้งคิดอยู่บ่ล่ะ
เออ
โอ้ สงสัยเพิ่นตอบคอมเมนต์ตอบไปตอบมาอยู่หั้นแม่นบ่
คัน เออ เพิ่นว่า
โอ
ข้อย้ละว่าอย่าไปผิดกับเขาเด้อเฮ้ย อ่า คนเราน่ะความคิดมันบ่คือกัน ผู้หนึ่งคิดบวก ผู้หนึ่งคิดลบ
เออแม่นแหละ
แม่น
เพราะฉะนั้นคนคิดลบเราบ่ต้องไปใกล้ คือเรารู้ว่าเขาบ่ดีนี่เราบ่ต้องไปตอแยก็เลยบอกเพิ่นว่า
อืม แม่นๆ
อืม
มันก็หลายคนหลายความคิดมัน
จั่งซี้
แม่น
ห้ามความคิดเขาบ่ได้ดอกเอ้ย
เออ
ๆ ห้าม
แม่นล่ะ
เราห้ามเขาบ่ได้แล้วเราก็บ่ต้องไปตอบโต้เขา
ความคิดบ่ได้
ข้อยเลยว่า
แม่น ๆ
โดย
จั่งซี้
อ๋อคือเอื้อยน่ะอยู่สวรรค์เนาะ
แม่น แต่ว่าเอื้อยก็ไปอยู่มุกพู้นแหละ
อืม
ก็อยู่นำเพิ่น อยู่นำกันอยู่พู้นแห้ละ
โอ บ่
เออ เอื้อยคนสวรรค์
เออและเป็น
เลาเป็นคนสวรรค์
ลูกสาวก็เรียนอยู่พู้น ลูกก็เป็นคนไทย
โอ
โอ้ ้
เอื้อยมีแต่เอื้อยแหล้วเป็นคนลาว
ภาษาลาวเว้าเป็นอยู่บ่
เป็น
เป็นเอ้
เว้าเป็น <laughs> ชัดเจน
ย เนาะ
อ๋ออันนี้ลูกสาวบ่นี่
เว้าเป็น
อันนี้ลูกสาว
โอ
ลูกสาวคือแม่ซ้ำ
้
เออเพิ่นเพิ่นไปอยู่ไทยบ่คืออยู่นำกัน
อืม
ก็เพิ่นออกอยู่ไทย
กับเจ้า
คลอดอยู่ไทย เพิ่นก็เป็นคนไทย
อืม
แม่น ๆ ขึ้นอยู่พู้น
บัดนี้เอื้อยกับอ้ายเพิ่นน่ะเป็นเอื้อยกับน้องบัดนี้บ่
อืม
อันนั้นน่ะเป็นผัว
อ๋อ
โอ้
<laughs> อ๋อ
ย ซั้นบ่
ซั้นบ่
อ๋ออ้ายผู้นี้น่ะเป็นผัวเจ้า
เออ เว้าหยอกเลาซื่อซื่อ
โอ้
บ่
เออ
คิดว่าน้องสาวนะ
เข้า
บ่แม่นเนาะ
เอาจนว่าเข้าใจผิดกันเบิดเนาะ
เออ
โอ้ยทุกคนเลย
เอ
อา
อ๋ออันนี้ลูกสาวจักปีแล้วซะนี่นะ
อ
สิบสี่
เอ
สิบสี่บ่ล่ะ
เรียน ม.
โอ
อ
สอง
้
ส่ำกันซะเนาะกับ
อืม
ส่ำกันกับน้องใบเตยเลย
น้องใบเตย
โดย
เป็นเพื่อนกันได้บ่
เป็นได้
เป็นได้บ่
เป็นได้
เอ
โอ้
เออ
เพิ่นก็เป็น
อ
เรียนฮอดไสแล้วซะน้องเพิ่น
ได้ว่าซั่นเนาะ
ม.สอง
โอ้ ม.
โอ้เรียนอยู่ลาวหรืออยู่ไทยคะเอื้อย
สอง
ไทย
เรียนไทยเนาะ
เออแต่เว้าลาวเก่งเด้เนาะ
อืม
โดย เพราะว่าอยู่อยู่อยู่ลาวก็อยู่
อืมเว้าลาวเสียงแจ้งเลย
อยู่มุกดาหารก็เว้าคือบ้านเรานี่แหละ
เออคือว่าแล้วมันภาษาคล้ายๆคือกันเนาะ
เออ ๆ ๆ
เออ ต่างแต่อั่นมีจ้ามีค่ะ
อันเดียวกันน่ะนะ
มีค่ะ
เอ
โ
โอ
อ
อ้ลงท้ายว่าค่ะกับจา
้
ถ้าถ้าเป็นภาษากลางมันก็สิอีกแนวหนึ่ง
เนี่ยเนาะ
ก็พอรู้เรื่อง
เขาสิบ่รู้
อืม
อยู่เนาะ
ภาษาบ้านเรา
อ๋อเอื้อยเป็น
อืม
โดย
คนลาวแต่เอาผัวคนไทยสิบ่
แม่น
เออได้ลูกจักคนล่ะเอื้อย
อืม
ผู้เดียว
ผู้เดียวนี้
อื
อ๋อผู้เดียวซ้ำชื่อว่าแนวใดในล่ะเจ้า
ม
ชื่อน้องหนูดี
น้องดูดี
หนูดีโอ
โอ้ย้ชื่องามเนาะ
จะว่างอยู่บ่แหละ
โดยอืม
เออเพิ่นก็ มาหาน้องใบเตยหั้นแต่ว่าเจ้าบ่ได้เข้าไปติทางในเพราะลูกเพิ่นบ่ให้เข้าบ่
บ่เคยมาหลิ้นสวนน้ำอยู่
เข้าได้อยู่
โอ
เคยโอ
มาอยู่บ่โอ้
้ เลาเค้ยมาอยู่ใดเนาะ
ค่ะ แล้วก็เคยมาดิ้นอยู่ได้ทุกคน
<chuckles>
แม่น
เลยเนาะ
อืม
แต่ว่าเลาก็บ่กล้าเข้าหั้นนะ เรา เราต้องพัวพัน
แม่นแม่น
โดย
เราหั้นนะ
โดยว่าเราสิเข้าซุ่มสี่ซุ่มห้าก็บ่ได้เนาะมันต้อง
อ
แม่นๆ
ขออนุญาตเพิ่น
ืม
อ้าวคือเหิงแท้เนาะ เพิ่น
เออ
เพิ่นพาน้องใบเตยเข้าคือเหิงแท้บาดนี้
อ้าว เพื่อเพื่อฮอดบ่อนอยู่เด้ <chuckles>
อา เพราะว่าอยู่โซนพู้น เพิ่นอยู่โซนทางพู้น
อัน ผู้นี้ผู้นี้ได้ค่ะเราอยู่ไทย
โอ้คือทางตลาด นางใบเตยเลาจื่ออยู่เนาะ จื่อทางเรือนทางบ้านเลาน่ะเป็น
จื่อๆๆ เพราะว่าเลาหั้นก็มานี่นะ
จื้อเราจื้ออยู่ หากแต่ว่าเราบ่มีรถเที่ยวไปเที่ยวมาแหละอ๋อมัน
เลาก็มาอยู่นำอ้าย
ถ้าเพิ่นมาเฮ็ดเวียกนี่ก็ดีแล้วเนาะ
สิยากบ่รถนี่แหละ
แม่นน่ะก็เป็นห่วงเพิ่นอยู่หั้นนะเอ้ยตอนเมื่อกี้นี่สาวนวลบ่หางานให้เพิ่นก็เนาะแล้วบัดนี้
สิหายห่วง
แม่น
เพิ่นออกมาแล้วอ้ายเพิ่นบ่สบายบ่
หางานก็ไปเฮ็ดอยู่ใกล้ๆบ้านเรานั่นแหละเฮ็ดงานก็เพิ่นไปอยู่ได้จักมื้อประมาณ
อืม
เฮ็ด
สี่ห้ามื้อได้เนาะสำนวนเนาะ
เฮ็ดงานเด็กน้อยส่ำนี้เขาตื่นเช้ามันบ่ไหวเดะ เขาบ่อยากตื่นปานใด
แม่น ๆ มันยากตัวนั้นแหละ
อืม
เรา เรา อะ ตอนเราไปเฮ็ดงานอยู่ไทยทำอิฐน่ะ โอ๊ย ตื่น โอ๊ย ข้อยนอนบ่ได้ดอก เราเคยนอนแบบปกติ อยู่ปกติ
อ
แม่น
แล้วเราไปตื่นตีสี่ตีสามมันบ่ได้เดะ
า อา ๆ
อืม
เออ
ร่างกายเด็กน้อยมันรับบ่ไหว
แม่น
อื คันสิว่าแล้วก็เขายังบ่มีความอดทนส่ำผู้ใหญ่คือเราเนาะ เสียงก็อยากแบบอันนี้แหน่เด้อพี่น้องเนาะเพราะว่ามันริมทาง
หลายเนาะ
มีแต่เสียงรถติ
<laughs> อยู่กันแบบริมทางเลยพี่น้อง
สามมุกโทรหาข่อยอยู่แต่ข่อยบ่ได้รับขี่รถ
เสียงรถเสียงหยัง
บ่
อืม
ข้าวแฮง
เออทางเอื้อยเพิ่นก็คนไทยสวรรค์คือกันบ่
แม่นเออเทศบาล
เออ
ที่แรกว่าเออเบิ่งเบิ่งก่อนว่าคันว่าใบเตยบ่อันนั้นน่ะเอื้อยก็อยากให้ไปอยู่นำแม่เพิ่นผู้นี้เป็นเภสัชอยู่โรงหมอ
โอ
แม่เพิ่นอ้ยู่ผู้เดียวเออดวงคันว่าบ่เป็นแนวใดก็คันว่าน้องมีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วก็จะเอาไปอยู่นำแม่เพิ่น
อืม
เฮ็ดเวียกบ้านธรรมดานอน
พอได้
เจ็ดแปดโมงหกโมงน่ะมันถือธรรมดาคัน
เออแม่นแหละ
อา
ตีสี่ตีห้ามัน
คันว่าทางตู้แม่เพิ่นก็พอได้มีคู่ปากคู่เว้าเนาะ
แม่น ๆ
เออก็เลยจั่งว่ากันเบิ่งน้องเพิ่นก่อนอืม
อืม โดย
อืม
แม่น ๆ
อันอันนั้นเพิ่นก็เปิดร้านเสริมสวยคันว่าบ่
อ
อ
อันนั้นก็
ืม
ืม
อยากให้น้องช่วยแต่ว่า
โดย
น้องช่วยเออไปปัดเรือนปัดชานเฮ็ดหยังพอได้มีบ่อนอยู่บ่อนเซาพอส่ำๆว่าใหญ่ว่าซั่นซะเนาะ
แม่น ๆ
โดย
อืมให้เพิ่นรู้ความสิบห้าสิบหกบัดนี้เธอก็เปลี่ยนแล้วบัดนี้ความ
แม่น
แม่น
คิดก็เปลี่ยน
แม่นน่ะ
ๆ ว่านางหาก็ฮอด สิบสี่
ไสคือโดนแท้สาวนวล
ว่าสิบเจ็ดสิบแปดก็
หลานไหนมันมีไผ
โอเคอยู่คือว่านะ
ให้ที่พอเขานั่งขอโทษ
อืมเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
พ่อกับลูกเพิ่นเนาะ
เพิ่นต้องไปสั่งไปลาก่อนเด้
อืม
สั่งลาแต่บ่เบิ่งถามใบเตยก่อน
อ่ะยืนมาอันน่ะอันนี้พี่น้องเอ้ย
เอาก็เบิ่ง YouTube อยู่
เออ
อันตอนไหนนะสิเปิด
มันสิหยุดอันนี้มัน
เปิดตลอดเลยล่ะ
มาเล่นได้ตลอดเลยเด้
ตอนนี้เปิดแล้วบ่
เปิดแล้ว เปิดแล้ว เปิดตลอด
สิลงไปเล่นน้ำก่อนบ่เออยิ้มไปเปิดมาโดยอีหล่ะอ่ะบัดนี้หาสิมื้อเอาเครื่องมาอยู่พี่บ่
สิเอาเครื่องมาไว้ เพราะว่าเอาเครื่องมาไว้แล้วก็มาสิเอาเครื่องนุ่งมาพี้ เพราะว่าย้านเพิ่นให้นอนอยู่พี้เลยหั้นนะ
โอ้แล้วบัดนี้หันเพิ่นเจ้าสิย้ายมาอยู่นำเพิ่นบ่เฮ็ดเวียกอยู่พี่บ่บัดนี้
บางเทื่อก็สิเฮ็ดเวียกอยู่พี้เลยหั้นนะ
แล้วเพิ่นให้อยู่อยู่บ่
ให้อยู่
จ้างเฮาบ่เคย
คันว่าเพิ่นให้อยู่น่ะให้เจ้าอยู่นี้ล่ะเอ้ย
โดย
เฮ็ดเวียกอยู่พี่แล้วพอได้อันคือว่ารู้ความกว่านี้ก่อนอีกอย่างก็อยู่นำอ้ายนำหยัง
โดย
อืมตั้งมกตั้งใจเฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นหั้นแหละ
โดย
อืมอือๆโดยๆไปๆเอาซะ
อ่าเออเพิ่นพาไปเวียกอยู่ แต่น้องเพิ่นอยู่ว่า
โดยๆอ้าย
นั่นก็ให้อันนั้น
อืม
บอกแล้วบ่ บอกทางพ่อแล้วบ่
บอกพ่อแล้วว่าเมือโลดว่าเมือเอาโลด
เมื่อเมื่อเอาเสื้อผ้า
อืม
อืม
โอ้
ว่าสำนวนสำนวนไปเวียกต่อบ่
ไปซะ
ไปเรียกต่อย
โดยๆ
ไว้เทื่อหน้าพุ่นละเฮาจั่งสิอันนั้นใหม่อยู่
มาอีกบ่
โดยบ่เป็นหยังอ้ายมามื้อใดก็คือว่าแหละโทรหายินดีต้อนรับ
เออ ทักหา ทักหา
โดยไปขึ้นวิทย์กันอยู่บ่ล่ะบัดนี้
อันซูชิทางพุ่นน่ะเพิ่นท้าเฮาเฮาว่ามาสิไปให้เบิ่ง
เอ
<laughs>
เฮาบ่ได้ย้านเด้ว่า
อ
อ
โดย
อ่า
า
น้องใบเตยมานั่งเฮียนแม่นี่ลูก
ไปลูกไป
เออ
ลุงดีกับพ่อนั่งทางนี้ลูก
บัดนี้เด้อ ไป
ยังสิพากันไป
อืม
อ่าเพิ่นสิเมือ
ไสบัดนี้
ไปเรือน
เรือน
เออให้
เพิ่นไปเมี้ยนของอะไรมันหยังแล้วก็มา
อ่าจั่งใดก็ เดินทางปลอดภัยเด้ออ้ายเด้
อ๋อสิเมื่อเฮือนอ้ายบ่
อเนาะ
โดย
หรือว่าเมื่อเฮือนน้องใบเตย
สบายดีสบาย
โด
เฮือน
ยล่ะ
ขอบ
เฮือนใบเตยนั่นแหละ
อ๋อเมื่อบ้านใบเตย
โดย
โดย
อ้ายนั่งข้างหน้าเด้อ
อ๋อเบิดกันอยู่บ่ล่ะ
โดย
เบิดกันอยู่บ่
มันยิ่งนั่งข้างหลังผู้ชายน่ะอยู่ข้างหน้า
โดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อเด้อทางอ้ายเนาะเดินทางปลอดภัย
สบายดีเดินทางปลอดภัย
ครับวันนี้อยู่ได้แต่ครับใจมันอยู่ยาก
เออ <laughs> โดยแม่
สบายใจ
เวลาเราไป
โดย
แม่โดยโดยโดย
ได้สามคนสาม
ๆๆโดย
โดย
คน
สบายดีอ้าย
โดยอ้ายสบายด
เออเวลา
สบายด
ี
นั้นสิได้พ้อกันอีกอยู่ดอก
ี โดย อยู่ดีมีแรง
โดยอ้ายอยู่ดี
สบาย
เช่นกัน
มีแฮง
โดยเอ้า
มาหวัดดีพี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็กำลังสิเดินทาง
ก็ไปด่วนมาด่วนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทั้งเพิ่นทั้งอ้ายเลาก็ได้
กำลังสิเดินทางเมื่อบ้านน้องใบเตยแล้วว่ะ
แม่น
แม่นเพิ่นสิพู้นแหละเอาเมื่อเอาเครื่องน้องใบเตยมาให้พี่น้องเอ้ย
เพิ่นเมือเอาเสื้อผ้าหน้าแพรให้ทางน้องใบเตย
เอามาเอาเสื้อผ้ามาอยู่พี่แม่นบ่
เนาะ แม่น
อ่ะไปแล้วพี่น้องเนาะพาทางน้องใบเตยเมื่อเอาเครื่องพี่แหละเราก็มาอยู่นำอ้ายพี่น้องเอ้ยอ้ายเราบ่สบายเนาะอ้ายบ่สบายอ่ะเพราะว่ามามื้อนี้ก็มาแบบเพิ่นก็ฟ้าวแหน่เนาะพี่น้องเนาะทางอันอ้ายเพิ่นแล้วเพิ่นก็เป็นคนอยู่อ่ามุกดาหารเนาะเพิ่นว่าเห็นเบิ่งคลิปแต่โดนแล้วว่าซั่นเนาะพอดีเพิ่นมาพี่เพิ่นก็เลยถือโอกาสอ่าเข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องใบเตยพี่น้องเนาะเพิ่นว่าคล้ายๆคือลูกสาวเพิ่นเพิ่นว่าเนาะ
เครื่อง
<laughs> ก็คือเว้าหั้นแหละพี่น้องเนาะความรู้สึกของเพิ่นพี่น้องก็โอ้ยดีมกดีใจนำหลายๆเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจอ่าเข้ามาเยี่ยมมาหาทางน้องใบเตยเอาข้าวเอาน้ำมาให้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางน้องเพิ่นก็อยู่ผู้เดียวก็คือปัจจุบันนี้ก็เลาเข้ามาหาอ้ายเลาพี่น้องเนาะอันอ้ายเพิ่นบ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องใบเตยเราก็ค่อนข้างว่าอาการนี่ก็คือสิหนักเติบอยู่เนาะอันหลายมื้อแล้วได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่ก่อนก็เคยเห็นนั่นเลาเล่าให้ฟังว่าเลานี่เป็นปอดหรือว่าเป็นพวกอันอิหยังแบบไอแหละลางเทื่อก็ออกเลือดหั้นนะพี่น้องเนาะย้านอาการเลาแบบเป็นกลับกลับมาเป็นอีกแล้วปิจักเนาะเอาก็มีแต่ว่าคลิปนี้ก็ขอขอบอกขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กดไลก์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะโดยสบายดี